หมดยุคยิง ad แล้วเราจะต้องมานั่งสร้างตัวตนกัน พวกเราเนี่ยจะได้ยินประโยคประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ใครๆเนี่ยเขาก็มาบอกให้เราเนี่ยสร้างตัวตนเพราะเขาบอกว่าการสร้างตัวตนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องยิง ad และที่สำคัญคือมันประหยัดค่า ad มากๆเลย ซึ่งข้อมูลอันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่หลาย ๆ คนคิด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ทั้งสองฝั่งนะฝั่งของคนยิง ad หรือว่าฝั่งของคนสร้างตัวตนเนี่ยทะเลาะกันเดี๋ยววันนี้พี่โน้ตมีหลักฐานตัวหนึ่งแล้วรับรองเนี่ยพวกเราจะไม่เถียงกันเลยว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยการสร้างตัวตนหรือว่าการยิง ad เนี่ยแบบไหนมันทำยอดขายให้เราได้ดีกว่ากัน ทุกคนลองดูนะ อันนี้พี่โน้ตเปิดระบบหลังบ้านให้ดู สามสิบ วันที่ผ่านมานะ คนที่ขายของได้ สิบ อันดับสูงสุดนะ เราลองสังเกตดูไหมว่าใน สิบ อันดับเนี้ยจะมีคนที่ยิงโฆษณาเนี่ยอยู่ ห้า คน และคนที่ไม่ได้ยิง ad เนี่ยอยู่ ห้า คน แล้วพี่โน้ตรู้ได้ยังไง ก็นี่ไงอย่างคอนเทนต์อันบนเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้ยิง ad เพราะมันไม่มี เอ ดี แต่ว่าอย่างเบอร์ สอง เบอร์ สามเนี่ยเขามีการยิงโฆษณามา และถ้าเกิดว่าเรากดดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าใน สิบ อันดับทั้งหมดเนี่ยมีการยิงโฆษณาทั้งหมดเนี่ยห้ารายการ และไม่ยิงโฆษณาทั้งหมด ห้า รายการด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าดูข้อมูลตรงนี้เราจะพบว่ามันไม่มีวิธีการไหนที่ดีที่สุด วิธีการยิง ad เนี่ยก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขายิง ad แล้วปัง แต่มันก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขาไม่จำเป็นต้องยิง ad เขาก็สามารถขายของได้ ดังนั้นหยุดทะเลาะกันได้แล้ว มันดีทั้งสองแบบอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าการสร้างตัวตนเนี่ยมันยากไม่อยากออกมาหน้ากล้องรู้สึกว่าทำออกไปแล้วมันยังไม่ปังนะ แนะนำให้มาเจอกับพี่โน้ตในคอร์ส TikTok Ad Revolution ซึ่งพี่โน้ตเนี่ยรวมมาให้หมดทุกกระบวนท่าในการยิงโฆษณาใน TikTok จากประสบการณ์เนี่ยที่ดูแลลูกค้าเนี่ยมามากกว่า สี่ ปี ใครที่สนใจนะลองจิ้มดูรายละเอียดที่โปรไฟล์หรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลาสนะครับ